นี่โดยธรรมชาติแล้ว ต้องการอะไรได้อย่างนั้นไปทั้งหมดมันก็ไม่ทำให้เราหยุด หรือเป็นสุข ได้ มัวแต่บ้าต้องการแล้วได้ต้องการแล้วได้ต้องการแล้วได้ อย่างเป็นบ้าเป็นหลังไปเลย ถ้าความต้องการนั่นจะเป็นไปแรงกล้าขึ้นทุกที จนผิดธรรมชาติหรือจนอะไรก็ตามซึ่งมันเป็น ผลร้าย เรา สมัยนี้ มี สิ่งที่มาให้สัมผัส แต่เรื่องความสุขสนุกสนานอร่อยอร่อยทางเนื้อหนัง แล้วก็หวังจะหาเงินมาซื้อหาสิ่งเหล่านี้และมีสิ่งเหล่านี้ ยังไม่รู้จัก จบจักสิ้น เพราะว่าสมัยนี้ก็อาจจะผลิตไอ้สิ่งที่มายั่วยวนความสุขอร่อยอร่อยนี่ ยังไม่รู้สิ้นสุดเหมือนกัน คนผลิตขึ้นขาย จะแพ้หรือว่าไอ้คนที่หาเงินซื้อจะแพ้ นี่ก็ไปลองคิดดู มีเงิน ถือว่าเป็นสารพัดนึก จะใช้อะไรก็ได้ นี่มันเป็นเพียงทิฏฐิ ของคนที่สัมผัสแต่เรื่องต่ำๆ เขาไม่รู้ว่าเงินนี่มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องกิเลส หรือเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายได้ ก็ยังหลงบูชาเงินอยู่นั่นเอง ถ้าผิดไปจากนี้ก็ไม่อยากจะเอาใจใส่ คืออยากจะให้มันผิดอยู่อย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นที่ชอบใจของเรา จึงเกิดลัทธิที่ว่าบูชาเงิน กันขึ้นมาท่วมไปทั้งโลก จะหาว่าเป็นเรื่องแกล้งพูดแกล้งด่าก็ตามใจแต่ขอให้ลองคิดกันดูสักหน่อยว่าโลกนี้ กำลังเป็นโลกที่บูชาเงินเป็นพระเจ้ากันหรือไม่ ดูการกระทำ ของทุกๆคนเท่าที่เราจะดูได้กันแล้วกัน เขาได้เงินมาแล้วเขาทำอะไรกันบ้าง ก็เอามาเพื่อจะแสวงหา ส่วนเกิน สำหรับคนทั้งนั้น ไม่ได้ต้องการอยู่เพียงแต่ส่วนที่จำเป็นที่เรียกว่าปัจจัยสี่คืออาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยหรือยารักษาโรคเท่าที่จำเป็น ถ้าต้องการเท่าที่จำเป็นมันก็ไม่ต้องหามากมาย เดี๋ยวนี้หามาสำหรับส่วนเกินยิ่งกว่าเกินก็หากันไม่รู้จักจบจักสิ้น แล้วก็ยังแก้ตัวว่าแสวงหาปัจจัยสี่อยู่นั่นเอง ถ้าแสวงหาในลักษณะที่มันเป็นส่วนเกินแล้วมันไม่ใช่ปัจจัยสี่ซะแล้ว ถ้าจะเรียกว่าปัจจัยสี่มันจำกัดความอยู่ที่ว่าเท่าที่มันจำเป็นแก่ชีวิตที่จะสะดวกสบายได้อย่างไร เดี๋ยวนี้มันหามาทำให้จิตใจมันเสียนิสัยให้กิเลสมันเฟื่องฟู มันต้องการไม่รู้จักจบจักสิ้นจะเกิดเป็น ภัยขึ้นมาในจิตใจ โดยทิฏฐิอันนั้น เข้าไปสัมผัส ในรสของสิ่งนั้นๆอย่างผิดพลาดไม่ตรงตามความเป็นจริง ครั้งโบราณเขามีคำพูดพูดว่า สมบัติจักรพรรดิ คือพระจักรพรรดิมีอะไรได้อย่างใจไปเสียทุกอย่าง มีช้างแก้วม้าแก้ว ฉัตรแก้วนางแก้วขุนพลแก้วอะไรแก้วไปเสียทุกอย่าง คำว่าแก้วในที่นี้หมายความว่ามันได้อย่างอกอย่างใจไปเสียทุกอย่าง ในที่สุดพระจักรพรรดินั่นก็ไม่มีอะไรที่จะ ดีไปกว่า คนธรรมดา คือว่าต้องเจ็บต้องไข้ เรียกอย่างเดียวนี้ก็เรียกว่าต้องปวดหัวปวดศีรษะ ด้วยปัญหาอย่างอื่นที่มันยังเหลืออยู่ ความรับผิดชอบหรือการจัดการให้สิ่งต่างๆเป็นไปอย่างครบถ้วนนั่นมันก็ ยิ่งมากไปตามที่ว่ามันจะได้ไปเสียทุกอย่าง ไม่สามารถจะครอบงำความโลภความโกรธความหลงในจิตใจได้ ปัญหาต่างๆที่เกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเช่นความเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้นนี้มันก็แก้ไม่ได้ นั้นผู้ที่ ฉลาดจึงไม่ได้ต้องการเพียงสมบัติของจักรพรรดิ อย่างที่เราอ่านพบในเรื่องราว พุทธประวัติว่าพระพุทธองค์ ทรงยอมสละสมบัติจักรพรรดิ เพื่อไปเป็นคนขอทาน คือไปเป็นนักบวชแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดยิ่งไปกว่าสมบัติจักรพรรดิอย่างนี้